สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายและก็ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขูสุคนนะครับเด้อ พบกันวันนี้วันที่สิบสาม ตรงกับวันอังคารเดือนเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะพี่น้อง ลุงตู่จะมาเก็บตกถ่ายทอดบรรยากาศฝนตกนะครับจากพายุอย่างเขาครับนี่พี่น้อง ตอนนี้พักอยู่กับแม่สุภาพ บ่ได้กลับบ้านครับเดี๋ยวตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วก็ สิหาเลาะถ่ายทอดบรรยากาศให้เบิ่งว่ามื้อนี้ หลังจากที่ฝนตกแห้งๆพี่น้อง ลมพายุก็แห้งคักขนาดมีฟ้าฮ้องพร้อมครับ บ้านนี้ เริ่มต้นจากบ้านแม่สุภาพก่อนนะครับพี่น้องเบิ่งผลงาน พายุครับ นี่ครับเฮือนแม่สุภาพก็ปลิวไปหมดแล้วครับ ถ้าผู้ใดเคยมาริมบึงหรือว่าเห็นการถ่ายทอดริมบึงสิเห็นว่ามีซุ้ม มีชิงช้านั่งเก้าอี้ตรงนี้ครับพี่น้อง บ้านนี้ก็สิพังหมดแล้วครับ ลมพายุพัดปลิวมาแล้ว ต้นไม้ต้นมงนี่ก็ ล้มหักครับพี่น้อง สิพาเลาะอ้อมเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ภาพก็บ่อยากชัดปานใดแล้วเพราะว่ามันฝนมันกระจกมันไล่นะครับ ขี่เลาะเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยเลยพี่น้องเด้อนะครับนี่แหละ มองได้ไปได้ก็ไปได้ <laughs> มองได้ไปไม่ได้ก็กลับรถครับ เออ อันนี้อยู่ตามริมบึงนะพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่มางานศพก็สิเห็นป้า เฮือนคุณนายตู หัวหน้าตองครับพี่น้อง ยุบ ดีแต่ราคาบ่ปิวครับจะพังล่มลงมาแล้วครับครับเฮือนข้างบ้านแม่สุภาพนะพี่น้องนี่ <laughs> แห้งจับเจืออยู่นี่ป้าต้นไม้ หักสนั่นหวั่นไหวครับ ตามมาครับพี่น้อง โอ้หนัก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  เสาป้ายอย่างต่างๆล่มระเนระนาดมัด นี่มาเบิ่งอยู่วัด ที่เผาศพเผาสงกรานต์โอ้ยข้างในวัดต้นไม้หักสนั่นหวั่นไหวครับ พ่อหมาก็อยากลงไปถ่ายเบิ่งข้างล่างอยู่นะพี่น้องแต่ว่าไอ้ฝนมันตกกันครับ ลุงตู่ก็มาเดินเสาไฟด้วยนะครับนี่เห็นบ่อย่างกำแพงนะ กำลังสิเดินท่อไฟ อันมองหลังวัดมันมืดนะซี่ต้น ก็ยังมาหันในเรื่องหาก็เดินท่อเลี้ยวเล็กๆน้อยๆกับฝนกับพายุมากก็เลยพากันเศร้าครับป้า ต้นไม้หักหักขนาดครับ โอ้ มื้อนี้สิถ่ายทอดเฉพาะ อ้อมบ้านแพงให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ มาหลังคาปลิวไปแล้วพี่น้องผู้ โอ้สังกะสีอยู่ข้างทางนี่คือสังกะสีวัดตัวนี่ครับพี่น้องปลิวลงมานะครับ โอ้ศาลา ศาลา วัดใต้ มองที่ว่าไอ้พระเอกนางเอกอันมาแต่งตัวนะพี่น้องศาลาหลังนี้หลังคาปลิวไปหมดนะครับ โอ้ แห้งดีแล้วมันลมมันนี่ครับพี่น้องตั้งแต่เกิดมาหาเคยเห็นครับลมมาสี่ทางสี่ทิศเลย ทิศเหนือทิศใต้ทิศตก ทิศตะวันออกครับสี่ทิศเลย พากันนั่งเบิ่งครับปาอำนาจไปซ้ายบ่ได้ครับอยู่ในศาลาครับ มัน หมุนไปหมุนมาอยู่ครับจนครบสี่ทิศมันจะไปครับพี่น้อง อ่า อ่ะตามมาครับตามมา อันนี้หมู่สิบสามครับนี่ครับ หมู่สิบสามบ้านปาอำนาจ บ้านปาอำนาจนี่ผลกระทบถึงบ้านปาอำนาจเลย <laughs> เหมือนเขาเลาะเบิ่งหมู่สิบสามครับ มันต่อเนื่องกับหมู่สิบสี่ครับหมู่สิบสามเนี่ยโอ้ อันนี้กำลังฆ่าไปคือกันนะครับพี่น้องนี่เปิดคือกันนี่ บอยู่นี่ครับนี่เฮือนพยาบาลหมู่สิบสามนี่ครับ ปิวแล้ว บ้านพ่อใหญ่ยาวครับ อันนี้คือว่าหมอลำมัน นี่ยังก็ไอ้บัวริมบึงครับนี่ครับนี่ บ้านบัวริมบึงครับนี่ สังกะสีเปิดขึ้นกันครับนะครับ มามันก็จะบวก บวกวนมาทางหมู่สิบสี่ไปอันนี้หมู่สิบสาม ทางพี่เป็นไรโอ้ทางพี่กับต้นไม้ โน้มอยู่แต่บ่หักนะ ขออนุญาตได้มันขี่รถถ่ายคลิป ตามมาครับ ความเคลื่อนไหวของ อ่าหมู่บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ว่าโดมของบอสโจเนี่ยไม่ได้ไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะ จักสิเป็นจังไดครับโดมอยู่กลางทุ่งนานะครับโอ้ย ตั้งแต่เกิดมาหาเคยเห็นแห้งคักแห้งแน่อีเด้อนี่ครับนี่ แล้วก็บ่แม่นมันสิตัวเข้าเดี๋ยวมันสิไป วนหมุนอยู่นี่โดน เกือบชั่วโมงครับ ส่วนมากก็สิเป็นต้นไม้ล่ะครับ ตรงต่อไปนี่ก็สิเป็น บ้านเก๋สุภัตตา เขามาเบิ่งโรงเรียนกันบ่พี่น้อง โอ้ยโรงเรียนกับต้นไม้หักเพื่อๆดีเด้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ตอนนี้ฝนก็กำลังลิ่นๆอยู่ ต่างคนก็ต่างมาเบิ่งผลงานครับแต่ละหม่อง <coughs> โอ้ย คือจากสีหนาวๆแล้ว <coughs> ตามมาครับ ผลงาน จักพายุอีกอย่างเด้อนะครับบ่ฮู้จักพายุ แล้วก็บ่ฮู้ว่าฝนสิตกพร้อมครับบัดนี้ครับ ประกาศเหตุการณ์เหตุงาน โอ้ยราคาโรงเรียนกับปิวแล้ว อ๋อราคาโรงเรียนอยู่ครับพี่น้อง ต้นไม้หักสนั่นมันไหวดีแต่ว่านักเรียนบ่มาโรงเรียนครับพี่น้อง มื้อนี้โอ้ คันเด็กน้อยมาโรงเรียนสิมื้อนี้สิเบิ่งเอาครับโอ้โห ดูนะครับต้นไม้หักสนั่นมันไหวครับพี่น้อง ทับหลังโค้งหลังคาเมื่อนะครับครับ ดีแต่ว่ามื้อนี้เด็กน้อยบ่มาโรงเรียนนี่ครับ โอ้อ้อมเมื่อครับ มันมากแต่แต่เขาจะ แต่สิให้ครับเด็กน้อย
โอ้ย นายนายไปเบิ่งนะ ของข่อยซองลงยังได้เดียวออกเลย
โอ้กระจกจนแตกครับพี่น้องจะแห้งไม่แห้งครับนะครับ
แจกเงิน
เปียกเมื่อครับ
หลังคาทั้งนั้น
โอ้
หลังคาทั้งเรื่องกระแตกได้กระเบียง
โรงเรียนพี่น้องเปลี่ยวมากนะครับนี่แต่
แตก
สังกะสีโรงเรียนเต็มมากครับ อ๋อคันเด็กน้อยมาโรงเรียนแต่สิห้องไห้ยังไงครับครับ เต้นอบตได้ไปจะได้พี่น้อง ตามมาเบิ้งครับเต้นที่ว่าตรวจ การอย่างโรคโควิดนะมันสิเป็นจังไดครับลมแห้งหมดเลยลุงตู่ว่าสิยันบ่เหลืออยู่ นะตามมาครับพี่น้อง มาเบิ่งเต้นอบตครับพี่น้อง ป้า ป้าอันต้นไม้ที่ว่าอันซุ่มต้นไม้ก็เบิ่งครับพี่น้องปลิวไปเบิดครับ โอ้ยแห้งแห้งแห้ง ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้มา หน้าซุ้มอบตหมู่บ้านสิบสี่ครับพี่น้อง โอ้ย ดีแต่ว่าบ่ยกไปใส่รถเป็นแล่นไปแล่นมานะครับเนาะ บ่เหลือปิวหมดครับ พังอันนี้นะ มาขับไปทางหมู่บ้านก่อนพี่น้อง ตามทุกตูมาครับ อันนี้ก็สิเป็นสี่แยกครับ สี่แยกอันทางเส้นนี้สิไปบ้านเกสุภัตตาเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งครับบ้านเกสุภัตตาสิเป็นจังไดครับพี่น้องโอ้ยต้นไม้หักเมิดครับครับ แต่เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นครับ ส่วนหน่อยได้เลยครับส่วนหน่อยได้เลย โอ้ยเสียนี่เบิ่งแล้วคือสิไปบ่ได้หรอกครับพี่น้อง ต้นไม้หักกันทางแล้ว อ๋อต้นไม้บักใหญ่ครับดีแต่บ่ทับเพื่อนเนาะ โอ้ ไปบ่ได้ทางนี้ครับ สิพาไปอีกทางหนึ่งครับพี่น้อง โอ้โหสิไปได้บ่ครับ โอ้ย ได้รับความเสียหายหลายครับหมู่บ้านแพงมัน หลายหลังคาเรือน ภัยธรรมชาติจากพายุอย่างพี่น้องรายงานให้ฟังกันเด้อผู้ใดรู้จักครับ อืม มาอีกหม่องนึงครับ โอ้โห จมครับพี่น้อง หลังคายุบจมหมดเลย ทั้งหมู่หนึ่งทั้งมุ่นทั้งเกสปตายูนไปบ่ได้เลย ลองเบิ่งฟังนี่สิไปได้บ่นี่ครับ โอ้ยไม้หักพังหมุนหมด อืม ทางพุ่นกับต้นไม้หักคือกันครับตามทางรถก็ไปบ่ได้เรา อ่า ถอยกลับถอยกลับ ฟาร์มไก่ โรบิเนียนเขกโหลดครับนะครับ เนิด ไป เดี๋ยวบัดนี้ลุงตู่จะพาเบิ่งเฮือนป๋าอำนาจแล้วก็บ้านพักหมู่สิบสี่แล้วก็โดมเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามมาครับตอนนี้สต็อปไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวสต็อปไปเบิ่งใหม่ครับ บ้านป๋าอำนาจเป็นจังได โอ้ บ่มีหยังครับพี่น้อง ตามตามภาพเจียงมาครับ เป็นไงคุณนาย
โหดมาก
มีอะไรเสียหายไหม
ไม่มีอะไรเสียหายแต่ว่า ฝนตกเปียกหมดเลย
โอ้ยไม่เคยเห็นเนาะ
อันตรายลุง
ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนี่
เกิดมานี่แหละ
พายุพายุพายุอะไรรู้ไหมนี่
ไม่รู้เลยแต่ดีที่ไม่มีอะไรเป็นอะไรสักอย่าง
โอ้
รถกับต้นไม้อีกนิดนึงเกือบโดน
ครับผม
จอดอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้นี่
โอ้ เอาพี่น้อง
ไม่ไหวลุงไม่ไหว
ตามมาตามมาไปเบิ้งกันนะต่อครับไปเบิ้งกันบ้านพักสาวน้อยแล้วก็เบิ้งโดมครับเนาะ อันนี้ถือว่าโอเคอยู่ครับ คุณพารักษาอยู่บ่เป็นหยังครับ ตอนนี้ก็สิมาหมู่สิบสามครับไอ้หมู่เก้าครับครับ บ้านพักสาวน้อย เสียจากบ้านพักสาวน้อยแล้วนี่ก็สิไปโดมต่อครับ อ๋อ น้ำท่วมเมื่อแล้วครับ น้ำฝนตกแรงน้ำระบายไม่ทัน ท่วมแล้วนะ ย่านแต่ไฟดูดอยู่แล้วครับ โอ้ย ได้ต้นไม้หักครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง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  สนั่นหวั่นไหวอีหลี โอ้ดีแต่ว่าไม่ได้เอารถมาจอดไว้เนาะ เอารถมาจอดไว้ในสนามเขา อ้าวคุณแม่ปาน ทางนี้ฝนไม่ตกพายุไม่เข้าเหรอ
อยู่หมู่สิบสี่พุ่นแล้วติดอยู่พุ่นแล้ว
อันนี้ทำไมยังเหมือนเดิมไม่เป็นไรเลยนี่ ทำไมที่อื่น ทำไมที่อื่นมันปลิวหมดแล้ว
ว่ามันกระท่อมน้อยจะฟังสิไปเบิดแล้วเด้
เออผมก็คิดว่าจะไปหมดเลยดิ
หมู่สิบสี่เขาเสียหายหลาย
ครับ ต้นไม้ต้นไม้หัก โอ้ ครับผมมาเบิ่งข้างในพี่น้องอันนี้บ้านพักสาวน้อยครับ เบิ่งหมอลีก่อนในสภาพเบิ่งโดมครับ โอ้โดมยังเข้าไปไม่ได้อยู่เพราะว่าฝนตกจังซี่มันสิจื้นมันสิ เออ <laughs> ฝึกลูกกำลังรายงานสถานการณ์อยู่ตอนนี้ โอ้ยขาดมาแล้วเต้นพี่น้อง เออ <laughs> อยู่มาแล้ว โอ้ เป็นไงน่ากลัวไหมหนู น่ากลัวมากเลยใช่ไหมเออ เห็นไหมเห็นไหม
นี่ลุงตู่มาดูนี่
อะไร
ฟ้าผ่าต้นไม้ต้นนั้น
ฟ้าผ่าต้นไหน ข้างบ้านนี่เหรอ โอ้ฟ้าผ่าเลย ฟ้าปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็น ปกติ ปกติแล้วรถตะสุกกระจอดอยู่นี่นะพี่น้องรถบัสนะ <laughs> มาเบิ่งพี่น้อง ปกติมองนี่รถบัสสิจอดรถบัสสิจอดเรียกกันซับล่าหัวหน้าซุกกระจองมองนี่นะครับ เมื่อนี่เป็นอย่างน้อยเพิ่นขึ้น บ่อยู่ <laughs> แสดงว่าคิดว่าโควิดติดหน้าอ๋อ ต้นนี้พี่น้อง ป่า ป่านคนเอานั้นรีบไว้ครับพี่น้อง ผลงานฟ้าผ่าด้วยนี่ครับ มีอย่างของดีบ่อยู่นี่ครับนี่ นี่ครับ น้องๆได้เสื้อว่าฟ้าผ่าตรงนี้ครับอ๋อปกติแล้วรถบัสแต่สูงก็จอดตรงนี้เลยนะครับพี่น้อง โอ้ว่าไม่ได้ไปจะเสียวนะครับเนาะ นะเดี๋ยวไปเบิ้งที่โดมโดมนอกต่อครับพี่น้อง โอ้โหสนามรถไหนอีกแล้วพี่น้อง ทางไปโดมทางนอกครับนะครับเส้นทางของนี้ครับ ถ้าผู้ใดเคยมาก็เห็นกันสิหูอยู่ครับเส้นนี้ครับ เสียหายคือกันนักคือกันครับ โอ้ย มาพี่น้อง ล่องปลาสายกับพังอันนี้น่าคือกันครับ ว้าย สุดยอดจริงๆพายุนะ อันนี้สนามหลังหลังสนามกีฬากลางครับพี่น้อง หลังสนามกีฬากลางครับลมพัดหักคือกันครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมู่ของลุงตู่ครับพี่น้อง หมู่เก้าครับนะครับ หมู่เก้าหมู่เก้าพี่น้องโอ้ ต้นไม้หัก ทับหลังคาเฮือนนะครับพี่น้องหนักหนักหนัก หนักอยู่ครับพี่น้อง นะครับ
เสียบเลยค่ะ เสียบหน้ารถนี่
บอก
<laughs> เสียบหน้ารถเลย
อ๋อ ยังเสียบนะครับ
ไม้ขั้วยกมามาเสียบรถนี่ขั้นนี่เก้าเจ็ดหา
เก้าเจ็ดห้าเลยพี่น้องเอ้ยครับเพื่อโชคเพื่อลาภนะครับคือกันเพื่อนบ่
แมน <laughs> เสียบเลยค่ะออกหลายหลัง
โอ้ ครับครับ
นี่ยกยกมาแล้วไม้มาเสียบหน้ารถเลย
เออทะเบียนมันกับ ทะเบียนมันกับรถลงตู่เลย ครับผม โอ้พังมาแล้วพี่น้องเอ้ย ทะเบียนขึ้นกับรถลงตู่ครับพี่น้องพี่น้องเก้าเจ็ดห้าครับ อืมตามมาครับ มาแล้วฮอดแล้วครับบ้านลุงตู่กะ บ้านพักกะ ถือว่าบ่เป็นหยังครับพี่น้องโอ้โห ยังคิดเป็นห่วงไอ้หลังคาเก่าๆย่ามันปลิวไปน้ำลมครับ แสดงมันต่ำครับเฮือนเฮือนหลังใหญ่หลังนั้นบังไว้ครับพี่น้อง ฟังพี่ก็สิมีรถบังครับ โอ้อยู่ข้างบ้านเนี่ยขึ้นสนั่นหวั่นไหวอีกแล้วนะครับ เออ เอื้องห้องนะครับพี่น้องอ้วงอ้วงครับ เออจะได้กินต้มเอื้องแล้วบัดนี้ เออ ปลิวมาแล้วหลังคาไปมาแล้ว ถึงเฮือนหลังใดก็ขอแสดงความเสียใจนำนะครับเด้อบ่มีไผอยากให้เกิด โดยเฉพาะโรงเรียนนะครับพี่น้องต้นไม้หลายๆหักพังหมดครับ โอ้ ทั้งอันนี้ระนาดเลยครับ อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้สักนิดก่อนนะครับเด้อ นี่นะครับความเคลื่อนไหวของกัน ทีมงานสาวน้อยครับ อยู่บ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับรายงานความเคลื่อนไหวเบิ่งครับเมื่อนี้พายุเข้า ฝนฟ้าแห้งคักขนาด ฟ้าฮ้องฟ้าผ่า ก็เลยเก็บตกบรรยากาศ อ่าความเสียหายให้เบิ่งครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปนะครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับ